ว่าร้านขายของฝากเนี่ย ตามทฤษฎีผมเนาะ
ค่ะ
ผมบอกว่าร้านขายของฝากเนี่ยมันจะอยู่ได้ด้วย 3P มันมี P อะไรบ้างมันมี P product
ใช่
นะ P product คือสินค้าก่อน
ค่ะ
นะ positioning คือภาพลักษณ์ระดับสินค้าของเราเนาะและ packaging
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมเข้ามาปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าที่นี่ครบมากเลยเอาตัว
ค่ะ
product ก่อนเนี่ย อย่างตัวเนี้ยเนาะ อันนี้มันคืออะไรอ่ะพี่เขาตำสดกันอย่างนี้เลยเหรอ
ตัวนี้คือน้ำพริกกุ้งเสียบ
เออ เออ
ตำสด
ครับผม
เราเรียกว่าตำสดเพราะตำสดในที่นี้คือเราทำใหม่วันต่อวัน
ครับ ดังนั้น Key Success แรก Product
ใช่
แสดงว่าเราพัฒนาเยอะเนอะผมเห็นมีอะไรนะ เต้าซ้อกุ้งเสียบด้วยเนอะ
หลายตัวมากเต้าซอกุ้งแห้ง
เขาเรียกว่าอะไรนะนะเต้าซ้อ เต้าซ้อกุ้งแห้งเงี้ย
อันนั้นตะกี้คือหมวดของอาหารพื้นเมือง
เออ
เรามีหลายหมวดเรามีอาหารพื้นเมืองเรามีขนมพื้นเมืองเรามีอาหารทะเลแปรรูป
ครับ ครับ เออ
ที่
อันนี้ผมว่าแบบ
หมวดหมู่ที่ใหญ่ๆเลยก็คือขนมพื้นเมืองเห็นไหมเป็นลูกชัดๆเนี่ยจะเป็นลูกใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ
ผมมาที่ไรต้องซื้อทุกทีเลย เออ อ๋อเป็นรูปแบบนี้เลยอะ เออ
แป้งเนี่ยบางเป็นหลักไม่ถึงมิลอ่ะแล้วก็ไส้ข้างในนี่คือคับก้อนเลยเหมือน
Product นะแสดงว่าเรามี product development success ที่หนึ่งเนาะ
ใช่ ใช่ ค่ะ
เรามีการพัฒนาผลิตภัณฑ์เนาะให้เข้ากับท้องถิ่นด้วยให้หาเอกลักษณ์เพื่อเป็น
ใช่ ค่ะ
ตอบโจทย์ร้านขายของฝากอะเนาะ
ค่ะค่ะ
Key success ที่หนึ่งคือ product development เรามีละ
ค่ะ
Key success ที่สองคือ positioning อ่ะเพราะว่าร้านขายของฝากมันมีเยอะเนาะของร้านเนี้ยโอ้โหดูจากบรรยากาศแล้วนี่น่าจะ high-end นะครับนะดังนั้นทำไมเราถึงจับกลุ่มนี้ล่ะ
คือด้วยบรรยากาศมันเหมือน
คิดว่า
high-end แต่จริงๆแล้วบรรยากาศของเราเนี่ยเราแค่นำจุดสำคัญไฮไลท์ของจังหวัดภูเก็ตมารวมไว้อยู่ที่นี่
เออ อ๋อผม
ถ้าคุณอยู่ที่นี่ทั้งวันนะคุณจะเห็นว่ากลุ่มลูกค้าที่มาหาเราเนี่ยมีตั้งแต่รากหญ้าจนถึงกลุ่มลูกค้า high-end
อ๋อคือเรามี positioning ที่หลากหลายกันเนาะมีกลุ่มเป้าหมายที่มันหลากหลายเพียงแต่ว่า
ถูกต้องค่ะ ใช่
เราทำร้านให้มัน ดูมีเอกลักษณ์
มี
และ Key Success ต่อไปที่ผมเห็นนะครับนะมี Product Development เรียบร้อยแล้ว Positioning เรียวมีความหลากหลายจับกลุ่มหลากหลายเนาะแต่ทำ
ค่ะ ค่ะ
image ให้มันดีเลยนะครับให้มีเอกลักษณ์ของความเป็นภูเก็ตใส่เข้าไป
ค่ะ ค่ะ
นั่นมีกลุ่มเป้าหมายที่ทั้งนักท่องเที่ยวทั้งคน local แล้วก็นักธุรกิจนะครับอีกอันนึงที่เห็นเลยคือ
ค่ะ
Packaging ว้าวมากเลยของผมเป็นบริษัทดีไซน์ด้วยเนาะคือ
ค่ะ โอ
packaging ทุก้ตัวเนี่ยดีไซน์เจ๋งมากเลยนะ
จริงเหรอ ค่ะ
เนี่ยคือไอเดีย packaging เนี่ยมันเป็นยังไงอะครับทำไมเรา ผมบอกเลยนะ โคตรลงทุนอะ คือมันลงทุนมากนะในการทำ packaging อันเนี้ยเราคิดยังไงเราถึงต้องแบบ
คือ
ทำไมเราเอออันเนี้ยทำแบบเป็นแพ็คใสๆธรรมดาก็ได้ทำไมต้องทำแบบฮารูฮาราขนาดนี้เนี่ย
เราก็เลยมาทำการบ้านตรงนี้สิ่งที่ตะกี้บอกไปว่าเราลงทุนมากจริงๆอะลงทุนเรื่องเม็ดเงินไม่เท่าไหร่
ครับ
ลงทุนเรื่องการ brainstorming ความคิดที่มาตกผลึกอันนี้เป็นเรื่องที่เราทำการบ้านหนักมากอย่างที่เห็นได้ชัดเจนเลยที่จับต้องได้เลยคือเรื่องบรรจุภัณฑ์
อ่าครับ นี่
ของคุณแม่จู้อย่างเช่นตัวขนมเต้าซ้อนี่ถือว่าเป็นตัวพระเอกของเราเลย
เออ
เรานำเรื่องอาภรณ์คือชุดยะหยาบาบาที่โด่งดังของชาวภูเก็ต
อ๋อ โอเค
มาใส่อยู่บนในกล่องเต้าซ้อของเราเพราะเราต้องการเล่าเรื่อง
อ่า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 สร้างเอกลักษณ์เข้าไป
อัตลักษณ์ของความเป็นภูเก็ตที่โดดเด่น
เออ มาก ก็เลยขอคุยนอกเรื่องนิดนึงโอเอ๋นี่
ค่ะ โอเอ๋วโอเอ๋ว
โอเอ๋ โอเอ๋วเนี่ยเป็นขนมของขนมหวานประจำของภูเก็ต
ของ จังหวัดภูเก็ตเลยค่ะ
เรามาทำเป็นสำเร็จรูปเนอะนี่ก็หนึ่งในตัวอย่างนะ
ใช่ใช่ใช่
product development นะ
ใช่ใช่ค่ะ
นี่ development สุดชีวิตนะมีหลายรสชาติมากเลยเนาะมาภูเก็ตถ้าไม่ได้กินโอเอ๋วนี่ถือว่ามาไม่ถึงนะ แล้วก็มีการผสมผสานรสชาติต่างๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ผมอยากจะถามว่า เนี่ย packaging ทุกคนสวยหมด แล้วมันดูแพงเนาะเวลาเราไปคุยกับผู้ประกอบการ SME เล็กๆอ่ะบอกว่าเฮ้ยเราต้องลงทุน
ค่ะ
packaging อ่ะเขามักจะบอกว่าหุยอาจารย์มัน ตังค์ไม่พออ่ะมันจะคุ้มไหมอ่ะค่า packaging ทีบางทีแพงกว่าค่าของข้างในอีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
แต่การที่เราคิดบรรจุภัณฑ์ขึ้นมาด้วยมุมมองที่เรามีเอกลักษณ์มีอัตลักษณ์ของเราพอมันจบจบทีเดียวแล้วมันกินได้ยาวมันอยู่กับเราได้ยาวและที่สำคัญไอ้ตัวบรรจุภัณฑ์ตัวนี้แหละมันเป็นตัวที่จะนำพา
ใช่ไหม อืม
product ที่อร่อยของคุณเนี่ยไปได้ไกลกว่าอีก
อ่า
ไปได้ไกลแล้วก็ต่อยอด
มันดูหนึ่งดูมีมาตรฐาน
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมครับสองมีมูลค่าเพิ่มดูอ่ยู่อย่างนั้นเนี้ยโอ้ยมีมูลค่าเพิ่มเลยนะถ้าเทียบกับถ้วยพลาสติกธรรมดาใส่ถุงอย่างเงี้ยเออคุ้ม
ใช ใช่ หรือใส่ถุงอ่ะหรือใส่ถุง คุ้มกว่าเยอะแล้วที่สำคัญคือโดยเฉพาะ
เออบอกกล้องนิดนึงว่าคุ้ม
มันคุ้มแน่นอนค่ะเพราะอะไรรู้ป่ะคะโดยเฉพาะเราต้องการจะส่งต่อความเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดภูเก็ตหรือจังหวัดไหนๆก็ตามนะคะและถ้าเราไม่ใส่ความเป็นอัตลักษณ์ตรงนี้ลงไปเราจะตามไปเล่าเรื่องราวตรงนี้ให้กับใครเขาฟังได้และนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราเล่าเรื่องราวของความเป็นภูเก็ตลงไปในบรรจุภัณฑ์ของเรา
<laughs> บอกกล้องนิดนึง คุ้ม เออ อ่า เจ๋งเลยครับ
และส่งต่อไปได้ไกลทั่วประเทศทั่วโลกเลยค่ะอันนี้สุดยอด
อ่าเนาะ